นี่ฮะรถเข้ามาอีกหนึ่งคันครับฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูมาชมกันครับพรุ่งนี้นะฮะ คันนี้ เข้ามาใหม่ครับนี่ครับเพิ่งถึงนะครับ3 ทุ่มครับ เดี๋ยวมาชมกันครับพรุ่งนี้ครับเดี๋ยว หูแจ้งตาใสเดี๋ยวค่อยมาดูครับ ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มาครับผมวันนี้ นะฮะรถเข้าใหม่ครับเมื่อคืนนี้ครับถึง3 ทุ่มนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสุดจัดครับ นี่ฮะ เพ็ญนภาครับ นี่ฮะดูสกอนครับ สวยมากครับคันนี้ตั้งแต่ ได้รถมาหนึ่งคัด ในรุ่นพัดลมนะครับพัดลมชั้นครึ่งเนี่ย คันนี้แหละผมว่า สวยกว่าเพื่อนนะครับ ตั้งแต่ที่ เคยได้มานะครับคันนี้ เนี่ยฮะ สีนี่ผมว่าน่าจะไม่มีที่ติเลยนะครับกระจกเนี่ย ไม่มีแตกเลยครับ นี่ฮะ ตอนเช้าๆมารีวิวให้ชมกันเลยนะครับสียังสดอยู่นะครับไม่ซีดนะ สีนะครับดูครับ มี เขาเรียกอะไรสเกิร์ตเหรอสเกิร์ตรอบคัน <laughs> สเกิร์ต กันโค้งมาครับว่า นะฮะ นี่ฮะ แต่ก็ยังมีตำหนิอยู่นะครับมีตำหนินิดๆนะฮะนะฮะสีเริ่มพองแล้วครับตรงขอบกระจกนะครับเห็นไหม ตรงแสงแดดมันส่องนะครับนะฮะ แล้วก็โอ้โหสีก็ตัวถังก็ยังโอเคครับ ใช้ได้ครับ ท้าย รองเท้าบูทครับ นี่ฮะ วอลโว่ครับ ส่งวอลโว่ครับ น่าจะใช่นะครับนี่ฮะ สวยจริงๆครับวิ่ง ตามท้องถนนเนี่ย สวยมากครับคันนี้ แต่สีข้างหลังเริ่มร้าวแล้วครับ นี่ฮะเห็นไหมอันดำๆตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ลายกันเพ้นท์นะฮะ เป็น เขายาไว้นะครับมันร้าวครับท้ายส่วนมากรถบัสก็จะร้าวก่อนนะครับ สีทางท้ายก็จะเริ่มแตกก่อนนะฮะแตกก่อนข้างหน้านะครับเพราะลมมัน น่าจะตีใส่ท้ายนะครับตอนเวลาวิ่ง นี่ฮะ เพ็ญนภาครับ รถวิ่งโรงงานครับ ทำสีออกมาได้สวยมากครับ ข้างหลังก็ไม่เท่าไหร่ครับรองเท้าเอ้ย ไฟท้ายเป็นทรงรองเท้าบูทนะครับ ฝั่งนี้แตกครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ป้ายสระบุรีครับ ฝั่งนี้ครับ สุดจัดครับคันนี้ สวยมาก ชายคาดูชายคาสิ อ๋อเป็นประตูลมครับ ชายคาก็เริ่มมีแล้วครับ เริ่มแตกแล้วนะฮะ ก็ ขอบนะครับ คันนี้อุปกรณ์ นะฮะ อุปกรณ์พวกเครื่องทรงเครื่องเสียงยังไม่มีการถอดนะครับ นะฮะ ZM ครับ เบรกน้ำหน้าหลังเลยนะฮะคัสซีก็เป็นของ ฮีโน่ครับ ยางก็ พอได้ครับเหลือนิดนึงครับ เหลือดอกนิดนึงนะครับ นะฮะ ดูชายคาครับว่ามี แตกมีอะไรไหม ชายคาก็โอเคอยู่ครับ ยังไม่ถือว่าขี้เหร่ครับ โชเกะยังโอเคครับนี่ฮะสีชายคาเริ่มแตกแล้วครับ ส่วนมากมันจะพังตัวนี้ก่อนนะฮะใกล้จะหลุดแล้วโอ้โห ชิ้นนี้หลุดนี่ไม่สวยเลยนะในรถ <laughs> แห้งหน้าหลังครับตัวนี้ ดูเกะนี่ก่อนแบตเตอรี่ โอ้ล็อกไว้ครับ ล็อกไว้ โดยรวมครับ ถ้าลูกค้าเห็นราคาแล้วก็อย่าเพิ่งโทรนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียด ให้ ชัดเจนให้จบคลิปนะครับคลิปนี้ให้จบคลิปเลยนะ เพราะว่ามันมี รถคันนี้มัน มีปัญหานิดนึงครับ โอ้กระจกแตกครับ นะฮะ กระจกแตกครับ จกข้างบนนะฮะร้าวครับ แต่ก็ไม่น่าเกลียดครับ โอ้โหไฟเลี้ยวติดทุกดวงนะครับนี่ ขี่มาเมื่อคืนนี้ถึง3 ทุ่มนะครับขับมาจาก เดชอุดมครับ นะฮะ ป้ายยังเป็นสระบุรีนะครับป้ายทะเบียนขาด1 ปีนะครับขาดกันยาเมื่อกี้นี่ นะฮะเดี๋ยวให้เจ้าของรถเขาไปแจ้งจอดนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของรถเขาไปแจ้งจอด อันนี้ ว่า ตัวนี้ยังโอเคครับ อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นรอย นะฮะ ประตูยัง เป็นสนิม เริ่มสนิมกินแล้วครับ ตัวนี้ เป็นที่ เปิดปิดลมครับ ตัวนี้เป็น ตัวล็อกเบรกครับ นี่ ภายในครับ นะฮะตรงนี้มัน เริ่มลอกออกครับ นะ เกียร์เข้าง่ายเลยนะครับขับมานะช่องมาวินขับมาเมื่อคืนนี้ คันนี้เปิดราคานะครับไว้ที่230,000นะครับ5,000นะครับคันนี้ แต่อย่าเพิ่งโทรมาครับดูคลิปให้จบก่อนนะครับ เดี๋ยว มาบอกปมด้อยของรถคันนี้ครับ ว่าทำไมมันราคานี้นะ นี่ฮะ นี่ฮะไฟส่องทาง มาดูข้างบนครับ เครื่องหน้าครับตัวนี้ เครื่องหน้าครับ รถยังวิ่งอยู่นะครับ น้อง ไม่เห็นครับ <laughs> มันมีปมด้อยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูเครื่องครับดูโดยรวมก่อน นะฮะภายในครับ ถือว่าโอเคครับรถ เครื่องเสียงเปิดได้ครับ เครื่องเสียงไม่มีการถอดการรื้อครับคันนี้ ขายมาแบบไหนขายแบบนั้นครับ ตัวนี้มาครอบใหม่มั้งนี่ตัวนี้ ตรงนี้แคบหน่อยครับเดินขึ้น คนอ้วนก็จะลำบากหน่อยต้องตะแคงเข้านะฮะแคบหน่อยเพราะว่าปกติมันไม่มีมามั้งเลย เฮ้ยไฟหายดวงหนึ่งครับ ตรงนี้ซอดแล้วเว้ย โอ้โหจุดชมวิว ไม้แผ่นนี้ เครื่องเสียงครับอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ ไม่เลย คาราโอเกะครับ นี่ฮะไฟเทคยังทำงานได้นะครับตัวนี้ อันนี้หม้อแปลง ตัวนี้น่าจะเสียแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวมาใช้ตัวนี้มั้งเนี่ย หรือ อะไรนี่ ที่ชาร์จวะเนี่ย อันนี้หม้อแปลงอันนี้ที่ชาร์จ กลางคืนยังสวยครับไฟติดทุกดวงนะฮะ เบาะก็เริ่ม อะไรนี่โอ้ หาไปหามารุดเลยวะ เนี่ย ขอบไม้ครับ เบาะมันแคบครับ ทางเดินนะครับเนี่ย ทางเดินจะแคบเป็นเบาะ2-2ครับ กลางคืนสวยมากครับ นี่ฮะไฟเทคอ๋อข้างหลังมีทีวีด้วยครับนี่ฮะ ทีวี เนี่ยข้างหลัง C4 ครับ C4 โซฟานะฮะนี่ฮะสวยๆเลย ก็สมบูรณ์ใช้ได้ครับรถ ลำโพง ยังไม่มีการถอดนะครับ เปิดเครื่องเสียงได้ครับตัวนี้ นี่ฮะ มาดูเครื่อง Samsung 19 นิ้ว ข้างหลัง นี่ฮะกระจกข้างในเห็นไหมแตก ข้างบนนะ น่าจะไปเกี่ยวกับอะไรสักอย่างตรงนี้ก็แตกครับ ร้าวไปนะครับนี่ฮะฟิล์มหลุดเลย ฟิล์มหลุดเลยแต่ก็มองข้างนอกไม่เห็นนะ โอ้ตรงนี้ เหยียบลงอย่างสุดๆนะครับ ตรงนี้นะนี่ฮะ บาง โอ้โห อู้ อะไรนี่ เกียร์อะไรครับเนี่ย ยาวเหลือเกินนะครับ ไม่เคยเจอเลย เม้นมาบอกนะครับ เกียร์ตัวนี้เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดู นี่ฮะ กี่เกียร์นี่8 เกียร์ป่ะเนี่ย อย่างยาวเลยครับ ไม่เคยเจอเลย หม้อลมนะครับ หม้อพักลมครับเนี่ย เห็นไหมตัวนี้ <laughs> เอาหม้อลมเบรกมาใส่เป็นหม้อลมพัก power shift นะครับ ไป ดูเครื่องครับทีนี้ นะราคานี้ครับอย่าเพิ่งโทรมาครับ มาดูเครื่องก่อน เครื่องมีปัญหาครับตัวนี้ รถเขาว่าเขาใช้มา4 ปีก็ มาอย่างนี้แหละครับเขาว่านะเครื่องมันจะมีปัญหาอยู่สองอย่างครับ อ๋อ เขาตัดแล้วเปิดได้อยู่ ลำบากนิดนึงครับตัวนี้นะนี่ฮะ PO9 ครับ ตัวนี้ฮะ315แรง นะฮะ ยังอุ่นๆอยู่เลย เครื่องตัวนี้นะฮะหมายเลขเครื่อง ไม่ตรงกับหน้าเล่มนะครับ แล้วก็ไม่มีใบอินวอยมาให้นะครับ ตัวนี้ยัง แล้วก็มันจะมีปัญหาอีกตัวหนึ่งนะครับหมายเลขเครื่องไม่ตรงแล้วยังมีปัญหา น้ำนะครับน้ำเข้าหม้อน้ำแต่เขาว่าเขาเจอตั้งแต่ ตั้งนานเลยนะนี่ฮะเขาก็วิ่งมาอย่างนี้แหละครับนี่ฮะดูครับ เห็นไหม ก็เราไปแก้ดูครับตัวนี้น่าจะเป็นจาก oil cooler นะครับ แรงน้ำดันมันเข้ามาในหม้อน้ำนะครับ เอ้ยแรงน้ำแรงดันของ เครื่องยนต์นะครับ ทำให้เกิดการ น้ำเข้าหม้อน้ำครับ อะไร ปก ไม่ฝาปกว่ะ เดี๋ยว มันเลยทำให้ ราคาตกเลยครับโอ้เกือบจะดีอยู่แล้วครับคันนี้ เสียดายมากเลยครับเนาะ เสียดายไหมครับ ใกล้จะ สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว คันนี้นะ หมายเลขเครื่องไม่ตรงไม่เอาหรอก เอายากเลย หมายเลขเครื่องไม่ตรง น้ำหม้อน้ำ <laughs> เครื่องเข้าหม้อน้ำนะครับแต่รถยังวิ่งได้นะครับ ไม่เกิดความร้อนขึ้นนะครับคันนี้ ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ ก็รถวิ่งได้นะครับวิ่งมาจาก เขาก็วิ่งประจำเขาเจอ เหตุการณ์ อะไรล่ะ เขาเจอน้ำเข้าหม้อน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำนี่4 ปีแล้วเขาก็วิ่งอย่างนี้แหละเขาว่านะ เนี่ย เขาก็วิ่งอย่างนี้แหละครับว่าก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ก็มีอยู่2อย่างนะครับโอ้โหเสียดายมากเลยเกือบจะดีครับคันนี้ เกือบจะดีทุกอย่างครับ เสียอย่างเดียวเครื่องครับ มาไปหาอยู่ครับ 235,000 บาทคันนี้ นะใครอยากได้ก็ลองมาคุยกันครับผมเผื่อเอาไปปั้นได้ครับเนี่ย เห็นรถสวยๆตามเฟซตามอะไรก็ระวังนะครับมันอาจจะมี ปมด้อยหรือว่า มันอาจจะไม่มีตัวตนนะครับก็ลองศึกษาให้ดีก่อนครับก่อนโอนเงินนะครับเพราะว่าลูกค้าโทรมาหาผมเจอหลายครั้งแล้วครับ นะครับไปเดี๋ยวผมไปชัยภูมิครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ